โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเอ่อลงแรงกันอีกเช่นเคยนะทุกคนแบบชุดนี้นะทุกคนอาจจะมี เอ่อนักเตะวันเงินบ้างนะทุกคนเราก็จะตัดไปในเกมแล้วนะทุกคนว่า ลงแรงครั้งนี้เราจะเจอกับคนโหดแค่ไหนนะโอเค โอเค ทุกคนก็ตัดมาในหน้าจับคู่แล้วนะทุกคนก็เราจะได้แรงพันกี่พันสามห้าสิบห้านะทุกคนก็ โอเคมาพันหา <laughs> พันสามห้าสิบห้าก็ ก็มาดิครับ โอเค ชุดผมก็จะใช้ชุดนี้นะทุกคนเป็นชุดที่ผม จะแข่งนะ เป็นชุดที่ผมลงแข่งนะ เป็นค่าทีมไม่เกินพันห้านะทุกคน โอเค ทีมฝ่ายตรงข้ามก็ลูมิเก้มาเลยนะทุกคนไอคอนเขามีสี่ตัวนะ ก็โหดเหมือนกันนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก่อนอื่นใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็เริ่มกลับมาคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สองแล้วนะทุกคน โอเคมา ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะเออทุกคนก็ก็มาดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาด้วยแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้ผมจะโดน โดนยิงหรือเปล่านะ ก็คลิปก่อนก็เจอกับ rank เก้าร้อยนะทุกคนคลิปนี้ก็เจอกับ rank พันสามห้าสิบห้าเลยนะแต่ก็ไม่ขนามือนะทุกคนก็ดูชื่อ ชื่อ
Glorious weather here
ชื่อคือทีมผมก็รู้นะว่ามันโหดแค่ไหนเออช้างทีวีนะทุกคนก็ติดตามมาได้นะทุกคน โอเคมา ไม่พลาดคลิปก็ติดตามมาทุกคนก็เขาก็โยนมายาวแล้วโหจังหวะแรกก็ จะเล่นเสียวแล้วนะทุกคนโอเคมาไม่เป็นไร ยังไม่ขนามือเออทุกคน มาขึ้นเกมมาเรื่อยๆนะทุกคนให้เมสซี่นะจังหวะนี้ มองหาช่องก่อน โอเควันทุงวันทูไปก่อนนะทุกคน ไม่ต้องเร่งเกมนะ ค่อยๆเล่นไปนะทุกคนเจอแรงสูงก็ไม่ค่อย อย่าไปตามเกมเขานะทุกคนตามเกมเขาก็ อย่างนั้นแหละทุกคนตามเกมเขาไปตลอดนะ ก็อย่าไปกลัวนะทุกคนโอเคโรนลโดผมบอกเลยโรนลโด ของมาดริดนี่แบบความเร็วจี๊ดจ๊าดนะทุกคนแบบตัวจบสกอร์ของผมเลยนะ บอกแค่นี้แหละเออ
The game. You are welcome
แต่ก็มีบางนัดนะทุกคนที่เล่นไม่ได้มันก็เป็นตามภาษาของนักเตะนะทุกคนมีขึ้นมีลงอ่ะเออนะ
Just miss it.
แต่ใครอยากเจอผมก็ทักมาได้นะเออก็ไม่ได้เก่งก็ทักมาได้นะเออก็
Player is best equipped for
<laughs> อย่าพูดเยอะทักมาได้นะทุกคน ก็มาโอเค
Cristiano
จังหวะนี้เขาก็ขึ้นเกมมานะทุกคน
Any doubt he's one of the best around, Peter.
มาเขา เขาขึ้นฝั่งบนมาตลอดเลยนะทุกคนสงสัยเขาถนัดนะ
He's an incredible physical specimen
แล้วก็จะ เดาโอ้โห
and a phenomenal goal scorer.
เขาก็ใจเย็นอยู่นะทุกคน
You can't question his commitment and determination either.
ไม่รีบ โอเคมานี่มาตัดเกมได้นะ เมสซี่ขอแทงขึ้นก่อนนะทุกคนวันทูก่อน โอเคโรนลโดจะ
And he'll adapt his game to whatever role is requested of him.
หลุดหรือเปล่า จังหวะนี้ หยุด โอ้โห
I think he's going to have
ผมว่าจะหยุดหยุด
a
บอลนะทุกคนหยุดปุ๊บแล้วก็แทงให้
team.
แต่มันก็ไม่ได้เนี่ยเออ
He'll be looking to put on a show, I'm certain of that.
โอ้โห เสียงอะไรครับเนี่ย โอเคมาจังหวะนี้เขาขึ้นเกมมาเรื่อยๆนะทุกคน เราก็อย่าไปตามเกมเขานะเอ้ยรู้สึกเหมือนจะตามเกมเขาแล้วทุกคนจังหวะนี้อย่าเฮ้ย โอ้โอ้โห
That's offside.
ไม่มีคำจะพูดเลยทุกคนอ้าวโหล้ำหน้า ล้ำหน้า ใช่เปล่า โอเค <laughs> กระจอก <laughs> ก็อยากจะพูดเยอะล้ำหน้า
Beckham.
<laughs> เกือบเสียขวัญเกือบเสียหน้าแล้วทุกคนเมื่อกี้อืมไม่เป็นไรนะก็มาดิเออ
Cristiano Ronaldo.
ก็ล้ำหน้านะคนเออขอ ฟาวโอ้ฟรีคิกอ่าเล่นอย่างนี้เจอผมแล้ว เจอเบคแฮมผมแล้วจังหวะนี้ระยะแบบนี้ไม่น่าพลาดนะทุกคน
Stern lecture.
เออเก๊กแบบแอคไว้รอดีไหมทุกคน ระยะแบบนี้เบอร์สิบด้วยโอ้โหแบบแอคแอคไว้ก่อนนะกันนะ โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับน้องๆ <laughs> โอ้โหเบคแฮมก็ดูท่าดีใจหน่อยนะทุกคน สวยๆแล้วทุกคนโอ้โหเขาไม่ให้ดูภาพช้านะก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ หนึ่งศูนย์นะแรงพันสามหรอก็เจอรหัสรองผมเป็นไงอ่ะเออ
So often the case with goal scorers,
โอ เคมะ ก็อ้าวตัดเกมได้จังหวะนี้ก็
sudden, bang.
อ้าวผมจะส่งคืนหลังทำเพื่ออะไรโอเคไม่เป็นไรโรนัลโดได้ถึงบอลรอมาทุกคน
Roberto Carlos.
ผมก็บอกเลยว่าโรนัลโดเมสซี่ก็ลูกรักเลยนะทุกคนแบบขาดไม่ได้เลยนะทุกคนเป็นตัวจบสกอร์ผมอย่างหนึ่งนะอีกอย่างนะทุกคนผมมี ผมมีเอ่อลูกรักลูกรักผมอีกตัวหนึ่งนะทุกคนเป็นตัวสำรองนะทุกคน
Hardly anything between the sides.
ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอ้าวหลุดเฮ้ย อ่ะอืมอืม <coughs> เอ่อพูดเยอะไม่ได้โดนยิงไปแล้วหนึ่งศูนย์นะทุกคน ลูกรักผมก็ไม่อยากจะพูดเนี่ยว่าเป็นใครนะทุกคนตัวสำรองก็เออหาแล่นนะทุกคนก็
Quick and decisive and
เจอได้ครึ่งหลังนะทุกคน อย่าประมาทนะโอเคไหมโอ้โหโดนตีเสมอนะนาทีที่สามสิบห้านะทุกคน
I thought it was a stunning.
โยนไปจังหวะนี้ขอหลุดไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเสียงมีลวงมีลวง
Coach will really be annoyed with that.
โอ้โห อืม
Players were still thinking about their goal
ติดโกนะทุกคน
just got caught napping.
ก็ไม่เป็นไรโอเคเมสซี่ตัดบอลได้ดูทุกคนแบบผม อืมมันน่าตีมือตัวเองมากเลยนะทุกคนแบบ ไปกดย้อนหลังนะทุกคนชอบส่งมั่วๆรีบกดนะทุกคนใจมันร้อนนะใจมันร้อนมันรุ่มร้อนนะเออทุกคนโอเคมาแทงให้โรนัลโดจังหวะนี้หยุด
With something
เอ้ยโอ้โหโดนสไลด์
Clearly is miffed, having made the run and not
โอเคอืม มาทุกคนฝั่งเขาขึ้นเกมมันแทงโอ้อีกแล้วเฮ้ยไม่
Oh, shooting chance!
โอ้โห ยิงทีนี่ทุกคนมีลุ้น <laughs> มีลุ้นอ่ะ
It's easy to
ผมนี่ลุ้นตามเลยนะทุกคนโอเคมา
when runs in
นาทีที่สิบสามก็จะหมดครึ่งแรกแล้วทุกคนก็ยังเสมอหนึ่งหนึ่งนะทุกคน แล้วก็โมแต่เล่นอะไรของเราไม่รู้นะทุกคน
Carlos.
ฝั่งเขาโยนมาครั้งเดียวหลุดเลยครั้งเดียวหลุดเลยนะทุกคนโอเคขอแทงหน่อยอือหือ รีบไปหน่อยนะทุกคนก็โดนตัดบอลง่ายๆเลยนะทุกคนโอเคนะก็หมดครึ่งแรกแล้วนะทุกคนก็
So a very watchable
เกมเราก็ยิงหนึ่งครั้งครองบอลถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะน้อยกว่าเขาอีก โอ้ท้อเลยทุกคนมาโอเคไม่เป็นไรนะทุกคนก็
An interesting game has brewed up here,
ใช้ชุดแข่ง เนี่ย ทำคลิปไปเลยนะทุก คน
hoping perhaps for
ก็ไม่เท่าไหร่นะต่อให้ทีมเขาโหดก็ช่างเขาเป็นไรอ่ะเออ มาครึ่งหลังก็
but the score at half-time is one one.
พอตามมีตามเกิดนะทุกคนเล่นไป
Goes the whistle then to the second half.
ฝีมือเขาก็น่าจะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะทุกคนถึงขึ้นพันสามห้าสิบห้าได้นี่
It long.
โอเคจังหวะนี้ก็เอ้ยโอ้โห
Time.
อืมเกือบเกือบเอ็มบัปเป้เราเกือบนะทุกคนไม่เห็นเหมือนเขาโยนบ้างเลยเขาโยนเราครั้งเดียวหลุดเลยนะทุกคน แต่เราโยนเขาไม่มีดวงนะทุกคน เป็นอย่างนี้เฮ้ย
Now it's Inzaghi.
ไม่มีกลิ่นนะทุกคนมีกลิ่นแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้ว
Messi.
ไม่เอาไม่เอา
Well, that looks a foul.
เบียด
Yeah, referee's given it.
เอ้า โอ้โหผมไปเสียฟาวล์ เลย
I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score.
เอ้ยเดี๋ยวภาพช้า อะไรยังไงงงกัน ไกลเทียนไขตะไบเฮ้ย
Obviously, he's not going to allow that is he?
ยังไง
Well,
โอ้โหผมเสียฟรีคิก
he has great set-piece prowess.
ไม่ไม่ปิดปิดไปก่อนปิดเสาแรก
I think you know what's coming, but stopping it is another matter.
อย่า โอเคปั่นมาจังหวะนี้โอเคมาดิ
Brilliant stop from Oblak!
ออกออกจะออกอย่าอย่ามุมโอเคไม่เสียมุมนะทุกคนมาดิเออมาดิก็ไม่กลัวนะทุกคนก็มาให้ได้มาให้ผ่านนะเออโกเรามาเซฟอยู่แล้วเซฟมามันเติมมาเมื่อเมื่อก่อนเริ่มเกมนะเออทำไมหรอ โอเคเฮ้ยอย่า
It's Nedved. And here's Inzaghi.
อย่าไม่สกัดทิ้งทิ้งทิ้งอย่าเอ้ยโอ้โห
Inzaghi!
โอ้โห
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
ไม่ธรรมดานะ ครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
They're just lacking cutting edge, Peter.
ครับ
And while that's fairly obvious, the rest of their attacking players haven't
โอเคนะทุกคนแบบ นาทีที่ห้าสิบ สี่แล้วทุกคนก็ ยังไม่เสียประตูนะทุกคน ถ้าเรายิงไม่ได้ก็อย่าเสียเพิ่มนะทุกคนอายเขา ทำคลิปเป็นทุกคนคลิปนี้ก็อัดครั้งแรกเลยนะทุกคน ถ้า แพ้ก็จะเอาลงเลยนะ
And here's Inzaghi.
แต่ถ้าชนะก็หรือเสมออะไรก็ลงอ่ะเออขู่เฮ้ย
Had a goal!
ก็ดีบอกแล้ว
Keeper's done ever so well.
บอกแล้ว มันโหดแค่ไหนสำหรับโกพี่นะน้องๆ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะทุกคน เห็นเขาฟัง มาทุกคนลูกรักผมต้องลงแล้วล่ะจังหวะนี้ อย่างที่ผมเคยบอกต้นเกมไว้นะทุกคนอ้าวรอฝั่งเขานะฝั่งเขาก็มีแก้เกมนะทุกคนสำหรับแรงพันสามห้าสิบห้านะเออจำชื่อแรงเขาได้ดีเลยนะ
A regular corner taker.
โอเคมา เอาดีทุกคน มาทุกคนผมขอตั้งใจเล่นจริงๆเลยนะทุกคนผมจะส่งแบบ เฮ้ยโอ้โห
Oh, nearly.
โอเคนะทุกคนผมจะตั้งใจเล่นนะผมจะส่งแบบ
Nedved certainly could have
แบบ แบบไม่เสีย ง่ายๆนะผมจะส่งแบบประณีตเลยนะทุกคน
and should have made more of that.
แบบเอาจริงๆนะผมขอตั้งใจเล่นก่อนนะทุกคนถ้าผมเงียบหรืออะไรก็ขอโทษด้วยนะ ขอตั้งใจเล่นก่อนนะทุกคนมา
Roberto Carlos.
โอเคค่อยๆเล่นไปนะทุกคน
Van Dijk.
ถ้าใครอยากดูผมเป็นตัวอย่างก็ดูได้นะทุกคนในการเล่นเราไม่ต้องรีบนะ เวลาการเล่น
Van Dijk.
บอลนะทุกคนค่อยๆส่งไปก็ได้นะอย่าไปตามเกมตาม
Maldini. Messi.
ตามอารมณ์ตัวเองนะทุกคนโอเคจังหวะนี้ขอชิ่งวันทูก่อนนะ
Mbappe.
หนึ่งสองหนึ่งแทงมา
Mbappe.
จังหวะนี้ขอแล้วกันโอเค มาดิ มาดิทุกคน
Again they hit
ฮาแลนฮาแลนมาดิ
Was easy, almost too easy.
ขอหนึ่งประตูเออไม่ใช่สองประตูต่อหนึ่ง นาทีที่หกสิบเจ็ด
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
แล้วทุกคนมา ขอตั้งใจเล่นอีกหน่อยนะทุกคนเป็น ขอยิงประตู ตอกฝาโลงเลยนะ
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deservedly.
โอ เค นี่มา นี่มาโอ้ยเสียบอล เอ้ยเบียดโอเคมานี่มาตัดบอลได้คืนนะทุกคน
Move by the boss.
มาให้เมสซี่
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
เบคแฮม โอเค จังหวะ นี้ขอ ขอพลิก
Mission accomplished.
จังหวะนี้เอ็มบัปเป้หลุดจังหวะนี้ขอหนึ่งประตู มาเรียบร้อยสามประตูต่อหนึ่งแล้วนะทุกคนใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะโอเคมา
Oh, beautifully dispatched.
โอเค ขอหน่อย โอเคมา ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาแทรกก็ขอโทษด้วยนะทุกคนก็มีเด็กข้างบ้านนะเออ
That was a good example. Great contact, and
เฮ้ยจะ
the keeper
โอเคมายังดักได้อยู่นะทุกคนนาทีที่เจ็ดสิบห้าแล้ว ขอหน่อยละกันนะ
Is two.
โอเค
Very much the better
แทงมา นี่มา
at the moment, Peter,
ค่อยคึงเกมไปนะคนไม่ต้องรีบนะ
to, to cause even more damage here.
ขอ เช็คเช็คหน่อยวันทูกับฮาแลนด์ส่งกลับคืนแล้วก็แทงนะทุกคนจังหวะนี้ง่ายๆก็ยิงไปเอ้ยโอ้โหสามเหลี่ยม อืมจะเข้าอยู่แล้ว หาทุกคน เมสซี่
Messi.
เมสซี่ฝั่งเขานะทุกคน เขาก็ขึ้นเกมมาแล้วเขาน่าจะเริ่มใจร้อนแล้วนะคนเขาน่าจะเล่นแบบ ไปตามเกมแล้วนะนะแล้วก็อย่าไปตามเกมเขานะทุกคนถึงเรานำแล้วเราอย่าไปเล่น มั่วๆนะทุกคนค่อยๆคืนบอลไปนะโอเคมา มาทุกคนขอชงกลับคืนแล้วก็แทงนะนี่ โคตรเข้ากันนะทุกคนแบบลูกรักผมก็เรียบร้อย สี่ประตูต่อหนึ่งนะทุกคนแรงพันสามห้าสิบห้าโอ้โห โอเคนะทุกคน มันไม่เกี่ยวกับแรงนะทุกคน การเล่นมันไม่เหมือนกันนะการเล่นของใครของมันนะทุกคน โอเคมา
Spot expertly.
ขอหน่อยละกันนะเออถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาแทรกหรือภาพกระตุกผมก็ขอโทษด้วยนะทุกคนมา
And didn't need to waste
ทดสี่นาทีนะทุกคนจะมีลูกที่ห้าหรือเปล่าฮาแลนด์ เอ้ยโอ้โหฝากกันอีกแล้วหลุดจังวันนี้เอ้ย แฮตทริกเปล่า เรียบร้อยมาดิห้าประตูต่อหนึ่งเออฮาแลนด์แฮตทริกนะทุกคน แฮตทริกวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยแรงพี่วินเยอะพี่เป็นตัวสำรอง <laughs> ก็มาดีครับอืมก็ได้อยู่นะทุกคน
Offside, but
โอเคมาก็น่าจะหมดเวลาแล้วทุกคนเฮ้ยมีอีกลูกว่า โอเคมาก็
and there goes
ชนะไปนะทุกคนห้าประตูต่อหนึ่งนะแรงพันสามห้าสิบห้านะทุกคน ก่อนอื่นใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฝากคอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะทุกคนดูฮาแลนด์เพิ่งลงนะทุกคนได้ เอ็ม วี พี ไปเนี่ย โหดเกินอ่ะเออทุกคนนักเตะดีเด่นจัดของผมอ่ะลูกรักอ่ะเออทุกคนก็ถือว่าโหดเลยนะก็อย่าลืมนะคน
To Jim Beglin
กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาก็ได้นะทุกคน
See you next time.
เออก็แรงก็น่าจะขึ้นแล้วนะทุกคน โอเคนะคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ